สวัสดีครับพี่น้อง FC นะครับ วันนี้นะครับ มาเจอกันนะครับอีกรอบนะครับ กับเครื่อง 1.8E นะครับ สำหรับคันนี้ตั้งราคาไว้ที่ 159,000 บาท เกียร์ออโต้เครื่องยนต์ดูโอนะครับ เอกสารพร้อมโอนนะครับ รถทำสีใหม่นะครับ เป็นสีขาวมุกนะครับ 070 นะฮะ ขาวมุกเบอร์ 070 นะครับ ของแคมรี่นะครับ มาดูรถได้ที่บ้านแต้ตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ หากพี่น้องชื่นชอบนะครับ ใช้น้ำมันระบบเดียวนะครับผม นี่นะครับ เครื่องแน่นช่วงล่างดีนะครับผม เครื่อง 1.8 นะครับ พี่น้องท่านใดสนใจนะครับ มาดูก่อนได้นะครับ นี่ครับ บอกหุ้มให้ใหม่นะครับ ตัวนี้เราก็หุ้มใหม่นะครับ เห็นไหมครับ คอนโซลเดิมๆเลยนะครับ ที่สวยนะครับผม พี่น้องท่านใดสนใจนะครับ มาดูนะครับ 159,000 บาท ดูรถได้ที่บ้านแต้ตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ มีบริการส่งตามระยะทางนะครับ เป็นเครื่อง 1.8 นะครับ เอกสารพร้อมโอนนะครับผม ใช้น้ำมันระบบเดียวนะครับ หากพี่น้องชื่นชอบนะครับ มาดูก่อนนะครับ ที่บ้านแต้ตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ นี่นะครับ 159,000 บาท เป็นเครื่องยนต์ดูโอนะครับผม สายไฟอะไรใหม่หมดนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เครื่องนิ่มนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ เรื่องเครื่องนะครับ เรื่องเครื่องเรื่องช่วงล่างไม่ต้องห่วงเลยนะครับ หายเลยนะครับ เพราะว่า ช่วงล่างนี้ทำดีมาเลยนะครับ เจ้าของเขานะครับ พวกแผงประตูนี้หุ้มใหม่มาเลยนะครับ เบาะนะครับ เป็นไมค์ดิจิตอลอย่างสวยเลยนะครับผม ไมค์ดิจิตอลอย่างสวยนะครับ นี่นะฮะเครื่องยนต์นะครับ เครื่องดีนะครับผมไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับคันนี้การันตีเลยนะครับ พี่น้องท่านใดชื่นชอบนะครับผมก็ มาดูก่อนนะครับที่บ้านแต้ตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ ตั้งราคาไว้ที่ 159000 บาทนะครับผม เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0933736126 นะครับ 0933736126 ครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตไว้แค่นี้นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ